ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนแบต iPhone 5s กันนะครับ ของส่งมาถึงเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้าง นี่ ราคาที่ผมซื้อมานะครับ 189 บาท ไม่รวมค่าส่งนะครับผม ค่าส่งก็เพิ่มไปอีกประมาณ 30 บาท 40 บาท แล้วแต่ร้านนะ แล้วแต่เคอรี่ แล้วแต่ขนส่งครับ ผมใช้ AirPay ในการสั่งซื้อนะครับ ถ้าใช้ AirPay ในการสั่งซื้อใน Shopee อ่ะ มันจะมีโค้ดส่งฟรี 4 ครั้งต่อเดือนครับ เราไม่ต้องเสียค่าส่งนะ ไปสมัครกันเลย นี่ครับ สิ่งที่ได้มานะ นี่กาว นี่แบต 1,560 มิลลิแอมนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็จะมีชุดอุปกรณ์มาให้ 189 บาท ก็จะมีอุปกรณ์ใช้ต่างๆ ที่สำหรับเราต้องใช้ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า เอาของลงไป เคลียร์พื้นที่ ก็ให้ดูสาเหตุที่เปลี่ยนนะครับ มันเก็บไฟไม่อยู่ละ อย่างแรก โอเค เดี๋ยวล็อกเครื่องก่อน สะท้อน นี่นะครับ เห็นไหมว่ามันดันหน้าจอออกมาครับ นี่ เดี๋ยวรอโฟกัสมา นี่ แบตมันบวมจนดันหน้าจอออกมาเลยครับ ก็ค่อนข้างน่ากลัวครับ อาจจะระเบิดหรือไฟรั่วใส่เราได้ ต้องรีบจัดการครับ เหมือนกับ iPhone 6 ผมแหละ ตอนแรกที่ถ่ายคลิปให้ดูครับ คลิปแรก แต่ว่าตอนนั้นลืมถ่ายไอตอนแบตบวมให้ดู กล้องมันโฟกัสไม่เห็นด้วย แต่นี่คือนี่ให้เห็นเลย ถ้าปิดไฟน่ะจะเห็นว่าเนี่ย เห็นไหมครับ ไฟมันลอดออกมาทางใต้จอนะครับ นี่ไม่ใช่ไฟจอนะเนี่ย นี่ไฟจอ นี่อยู่ข้างใต้ เห็นไหม นี่ มองทะลุเข้าไปเห็นข้างในเลย มา เริ่มกันตอนแรก ก็ปิดเครื่องครับ ปิดเครื่องก่อน ปิดยังไงลืมแล้ว กดค้าง ปิดเครื่อง โอเคเรียบร้อย ตรงนี้ไขน็อตที่ตูดมันนะครับก็คือใช้ไขควง ที่มันเตรียมมาให้ เพื่อนๆต้องลองหาดูนะครับนี่ไขควงปากมันเป็นรูปดาวครับ นี่ ไม่ต้องห่วงครับอุปกรณ์เขามีให้เราครบเลย ระวังนิดนึงก็คือ เอาออกจากตรงไหนให้ใส่คืนที่เดิม เพราะน็อตของ iPhone อ่ะมันจะไม่เท่ากันครับแต่ละตัว เดี๋ยวไม่งั้นใส่แล้วดันบอร์ดทะลุ อันนี้โอเคผมแยกไว้เห็นไหม เรียบร้อย อ้าวยังไม่ดับอีกเหรอ อ๋อ เดี๋ยวปิดใหม่ปิดใหม่เมื่อกี้ตอน ปิดเครื่องอะครับ ผมไปดันหัวปุ่มเปิดเนี่ยตรงนี้ ตอนสมัยเล่นนี่คือ iPhone รุ่นนี้นี่ข้อเสียเลยนะครับ ตรงเนี้ย ปุ่มโฮมมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเวลาเล่นเกมอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บกดล็อกแป๊กจบเลย เกมยิงปืนเกม ROV โอเคมีน็อตแค่2ตัวครับตรงนี้ แล้วเราก็เอา ที่ดูดอากาศสุญญากาศใส่เลย ดึงแต่ของผมจะดึงง่ายหน่อยนะครับของเพื่อนๆอาจจะยากหน่อยค่อยๆดึงครับ แต่ของผมคือ ฝามันหลุดออกมาครึ่งนึงละเหลือแค่ตรงนี้เองเท่านั้นเองแล้วก็ใช้ปิ๊กช่วยงัดก็ได้ครับ แต่ระวังตรงนี้นะครับ iPhone 5 จะไม่เหมือน iPhone 6 ที่เราทำนะตรงนี้จะมีสายเขาเรียกอะไรนะสายพานสายอะไรอยู่ตรงเนี้ย สายปุ่มโฮมเนี่ย ตรงนี้ครับระวัง ค่อยๆดึงค่อยๆงัด โอเค ของผมอ่ะจะง่ายเห็นไหมเพราะว่าฝามันเหิบ หลุดออกมาแล้ว ก็ใช้ปิ๊กเลยครับปิ๊กช่วย นี่เห็นไหมมันจะมีร่องของมัน งัดเลยซ้อซ้อซ้อไป ตรงนี้อาจจะใช้เวลางัดหน่อยนะครับค่อยๆระวังนะ หลุดละ หลุดแล้วหลุดแล้ว นิดหน่อยอีกนิดหน่อย ผมอาจจะไม่ตรงกับกล้องเท่าไหร่นะครับเพราะว่ากล้องวางขวางหน้าผมนะ โอ้เหมือนฝาผมจะหักเลยนะเนี่ย เหมือนจอด้านนี้ผมมันหักนะครับ เนี่ยพอเกิดจากอาการที่แบตมันดันขึ้นมาครับเห็นไหม ตรงขอบนี้หลุดออกมาเลยแต่ว่าฝายังไม่ขึ้นเนี่ยเส้นดำๆอีกเส้นหนึ่ง เกิดจากการที่แบตมันดันนะครับ มันดันล็อกไม่หลุดมันก็เลยดันหลุดมาจากจอ นี่เห็นไหม หน้าจอกับไอ้ตรงเนี้ยมันแยกกันละ นี่ เห็นไหม มันยังไม่หลุด เป็นเส้นๆครับเห็นไหม เนี่ยมีปัญหาแล้วล่ะของผม นี่ยังไม่หลุดเลย มันดันหน้าจอหักเลยครับเนี่ย เห็นไหม ไอตัวล็อกกับหน้าจอแยกออกจากกันแล้วเนี่ย ดูนะครับดูที่หัว นี่ดูเลย พอเปิดมาแล้วตรงนี้นะครับจะมีสายพานอยู่เห็นไหม เป็นเส้นๆนะครับ เห็นไหมเดี๋ยวเราโฟกัส นี่นะครับ เดี๋ยวผมชี้ให้ดู นี่นะนี่ เห็นไหมเราต้องงัดแผ่นเหล็กสี่เหลี่ยมน้อยๆตรงเนี้ยเงินเนี่ยครับ ออกครับ ลองงัดออกได้เลยเอาสกิดนะครับ ก็หลุดละนี่หลุดแล้ว หลุดแล้วแล้วก็หล่นไปไหน ทีนี้เปิดได้ละ มันอยู่ข้างในแล้วครับ นี่ ดูข้างในดูข้างใน คือของเพื่อนๆก็จะทำปกตินะครับแบบที่ผมบอกนะแต่คือเครื่องผมอ่ะฝาด้านบนมันแตกแล้วมันหักเพราะว่าแบตมันบวม ทิ้งไว้จนแบตบวมมันดันหน้าจอแตกครับหน้าจอหลุดหักออก นี่ผมให้ดู อ๋อมันติดมากับสายเลยนะครับ นี่แล้วก็เอาตัวนี้กดลงไปคืนแค่นั้นเอง นี่ตัวเปิด อันนี้ผมให้ดูข้างในครับแผง จะเป็นประมาณนี้นะครับ ข้างในของมัน ก็ตรงเนี้ยถอดหน้าจอก็ได้ไม่ถอดหน้าจอก็ได้ครับ ถ้าถอดหน้าจอนี้เพื่อนๆก็แค่ปลดล็อกน็อตตรงนี้ออก แผงนี้ ปลดล็อกออกแล้วก็ดึงหน้าจอออกไปเลย เดี๋ยวผมปลดล็อกให้ดูดีกว่า เพราะว่าถ้าไม่เอาออกจอมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะยากตอนลำบากที่แบตมันติดกาวครับ เราต้องดึงแบตออกจากแผง ไขได้ไหมเดี๋ยวนะ นี่ นี่ครับเป็นน็อตสั้นนะครับ นี่นะนี่นะ เอาออกตามเดิมนะครับ ออกไม่ใช่สิเอาใส่ตามเดิมของมัน เอาออกจากตรงไหนให้ใส่ที่เดิมครับ อ้าวกระเด็นหาย นี่ โอ้ไขควงค่อนข้างดูดนะครับไอตัว ของชุดที่แถม iPhone 6 ตอนนั้นนะไขควงไม่ดูดเลย เรียบร้อยนี่เอาแผงออก แล้วก็เอาแผงตรงนี้ออกครับ เห็นไหม นี่งัดขึ้น เห็นไหมครับ หลุดละ แล้วก็อีกชั้นหนึ่งครับมันมี2ชั้นนะ นี่ หลุดแล้วครับ เห็นไหม นี่เอาจอออก โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนแบตกันก่อน เมื่อกี้น็อตกระเด็นหายไปตัวหนึ่งอะ หายแล้ว ยิ่งถอดยิ่งหายนะครับ อยู่แถวนี้แหละ โอเคตรงนี้ครับแบต นี่เลย เห็นไหม โอเค การถอดแบตนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีแผงเหล็กตรงนี้ให้ถอดแผงตรงนี้ออก นี่ โอ้เปลี่ยนง่ายกว่าตอน iPhone 6 ครับ iPhone 6 อ่ะ ของผมอ่ะ ไอต่อชุดที่มันแถมมาไขควงอ่ะ มันไม่ดูดน็อต นี่แต่ไอตัวนี้ดูดน็อต เลยต้องใช้เล็บเกี่ยว อันนี้ครับ นี่ใช้ปากแบนเนี่ยงัดเลย ไม่ใช่งัดหรอกแค่ไปสะกิดให้มันหลุดนี่หลุดละ โอเคนี่เป็นของสองตัวนี้ เราแยกไว้ เหมือนกันครับแบตนะ งัดตัวนี้ครับ นี่หลุดละแค่นี้เอง ผมก็ไปยืนดูช่างที่ ไม่บอกที่นะ เปลี่ยนนะครับผมเสียไปตั้ง800 900ตั้ง1,000ตอนช่วงมาใหม่ๆตั้ง1,200อันนี้ก็มันก็เปลี่ยนเองง่ายๆซื้อแบตมาจากอินเทอร์เน็ตอ่ะก็ซื้อร้านดีๆหน่อยเกรดดีๆหน่อยเกรด A ครับ ก็ได้ละ แต่มันจะยากตอนเอา แงะแบตออกนะครับค่อยๆแซะนะครับเอา ปิ๊กช่วยเอาไขควงช่วย มันจะยากหน่อยผมอาจจะรีภาพตอนช่วงเอาแบตออกนะครับ แต่ว่าร้านน่ะเขาจะมีเทคนิคการเอาออกของเขาแหละมันจะง่ายกว่าของเราเยอะ แต่ถ้าเราแงะไม่ระวังเนี่ยข้อเสียคือบอร์ดอาจจะพังได้ แต่เราก็ทำแบบ ใจเย็นที่สุดแหละ แบตนี่ผมแงะวันนั้นอ่ะเกือบประมาณเกือบจะ20 นาทีได้มั้ง ค่อยๆแซะค่อยๆดันออกเพราะถ้าเรางัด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 เนี่ย ถ้าเกิดเอาไขควงไปงัดอย่างเงี้ยครับ ปึ๊ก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 หักนะครับบอร์ดหักนะ ใจเย็นๆเนาะนี่แบตรอยสภาพมันบวมนะครับ ได้ยินไหม รอยมันพองอ่ะเวลาชาร์จแต่พอเราเลิกชาร์จหรือแบตหมดมันก็จะยุบตัวลงไปเนี่ย แต่ถ้าแบตใหม่เนี่ยมันจะแข็ง เรียบไปเลย แต่เนี่ย รอยมันบวมครับเนี่ย ฟังเสียง แกะยากกว่า iPhone 6นะเนี่ย แล้วแต่ร้านด้วยครับ ร้านที่ตอนเราไปเปลี่ยนแบตอะหรือว่าเนี่ยมันจะติดกาวสองหน้ามาให้ก็คือ กาวพวกเนี้ย บางร้านมันแน่นมากบางร้านก็ติดเพิ่มบางร้านก็ทากาวเพิ่ม มันจะทำให้มันแน่นมาก ไม่ให้แบตมันขยับอะครับ เนี่ยครับค่อยๆแงะ ใช้อุปกรณ์ช่วยนี่มันจะมีกาวด้านล่างเห็นไหมครับ มันจะเหนียวกันตรงนี้แหละ นี่ออกละ นี่ สภาพแบตครับเย็น บวม กาวเหนียวๆ เพราะว่ามันไม่มีตัวล็อกครับผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ทำตัวล็อก จะมาติดกาวทำไม นี่ เห็นไหมแผงด้านล่างมันไม่มีอะไรหรอกครับ แต่ระวังเวลางัดไปงัดโดนสายไฟตรงช่วงนี้นะครับ แล้วก็ระวังงัดโดนตรงนี้พังตรงอะไรเงี้ย ผม เนี่ย เล่นทาทั้งแผ่นเลยเห็นไหมครับ เวลางัดออกมันยาก เหนียวมาก สำหรับใครที่เป็นช่างช่างเขาคงไม่เข้ามาดูคลิปอะไรพวกนี้หรอกครับ เอาเป็นแบบบ้านๆแบบเราเลยดีกว่าครับ อย่างนี้เลย ไม่ต้องมีดราม่านะครับตามหลังว่าแงะผิดแงะถูก ไม่เป็นไรครับ ถ้าคุณก็ไปดูอันอื่นก็ได้แต่อันนี้คือเราก็ทำแบบง่ายๆทำแบบของเราแบบบ้านๆเลยครับ ไปอะไรมาก โอ้ นี่ เอาออกเรียบร้อย เซฟ โอเค นี่แบต 1,560 นะครับ ถ้าจำไม่ผิด เขียนบอกไหม ไม่มีบอก หรือว่ามีแล้วหาไม่เจอ นี่ 1,560 มิลลิแอม เราต้องวางให้ เป็นเขาโครงเดิมครับ เราต้องดูอันเก่าก่อน ว่าเขา เนี่ยตรงเนี้ยแผงตรงเนี้ยเขาทำไว้ยังไง นี่ งอ แล้วก็ทำงอตามเขานิดนึง มันจะมีฟันมีเขี้ยวของมันอยู่ครับ เอาวางกดลงก็ลงเลย เสร็จแล้ว เราก็เอากาวแปะตรงนี้ นี่ตามนี้เลย อ๋อ ลอกได้เลย ซื้อ เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับว่าเราวางแบบไหน เราติดผิดด้านนะ นี่ วางแบบนี้ โอเค แสดงว่าเราก็ต้องพลิกกลับมา ติดด้านนี้ ออกไป ออกไปสิ นี่เลย โอเค วาง ติดกาวเรียบร้อย เสร็จแล้วก็ดึงออกครับ ดึงออกด้านไหนเนี่ย ด้านนี้ นี่ เห็นไหม ก็จะมีกาวแล้ว อันนี้มันไว้ทำไม ผมสงสัยตั้งแต่รอบที่แล้วละ อ๋อ เป็นกาวติดตูดอีก อย่างนี้ อ๋อ นี่ครับ มี ดึงแผ่นสีฟ้าหักลงอย่างนี้ปึ๊บ เสร็จแล้วก็เอาอันนี้ออก แผ่นสีฟ้าออก แล้วก็กาวขึ้นมาติดตรงนี้ครับ โอเค เพื่อความอยู่ เพื่อความแน่นของมัน <coughs> นี่ เสร็จแล้ว เราก็วางล็อกก่อนเลย นี่กดลงไปเลยครับเข้าล็อกเลยเห็นไหมผมกดลงไปเข้าล็อกละ เสร็จแล้ว เราก็เล็งดีๆครับค่อยๆวาง เราเอาไอ้ตัวนี้ใส่ก่อนนะครับผมกดลงไปแล้วนะกดมันเข้าล็อกเลยง่ายๆครับ มันมีล็อกของมัน แล้วก็วางแบตไปเลยครับ นี่ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว เราก็เอาแผ่นเหล็กของมัน มาวางครอบที่เดิม เพื่อที่จะกดไว้ไม่ให้ขั้วแบตมันหลุดครับนี่เพราะว่ามันเป็นแค่ ล็อกเฉยๆอะ วางเกาะเฉยๆมันไม่ใช่แบบล็อกแล้วก็มีตัวอะไรมากดล็อกมัน น็อตที่เดิมตัวเดิมนะครับวาง เสร็จแล้ววางลงไป ล็อกหมุน <coughs> หมุนไว้แบบหลวมๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปล็อกมันนะ เผื่อขยับ นี่ เอาไม่ลง ดื้อโอเคลงละ หมุน โอเค คราวนี้หมุนแน่นไปเลย เอานิ้วกดไว้ด้วยครับกดตรงนี้แล้วก็ล็อกหมุนไป ขันแค่พอสุดนะครับ อย่าไปฝืนมันนะเดี๋ยวมันทะลุบอร์ด โอเคเรียบร้อยครับเสร็จแล้ว นี่ ไม่หล่นติดกาวแน่นกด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  นี่ครับ นี่หน้าตาของแผงมัน ตรงนี้เป็นกล้องเลยกล้องเหมือนจะหลุดเลย เดี๋ยวเราเอาสายพานนะมาใส่ตรงล็อกนี้ครับเห็นไหม ใกล้ๆนี่ มันเป็นแค่ล็อกกดลงไปครับ iPhone ผมมันเป็น iPhone Refurbish นะครับไม่ได้ซื้อมาจากศูนย์นะ ใส่จอครับ นี่เลย มันจะมีแผง2แผงนะครับ3เหรอ3แผงนะครับ โฟกัสเห็นไหม โอเคโฟกัสไม่จับ แผงที่1แผงที่2แผงที่3นะครับ ก็คือตรงนี้1 2 3เนี่ยครับ เอานี้เลยเอาจอลงมา เสร็จแล้วกดลงไปก่อนครับหนึ่งแผง ถ้าถูกแล้วเนี่ย กดลงไปค่อยๆโยกลงไปปุ๊บเข้าล็อกเลยครับไม่ยากอีกตัวหนึ่งตัวที่สอง นี่ครับเอาวางให้มันตรงกัน นี่เสียงก๊อกก๊อกนี่เข้าเรียบร้อย แผงสุดท้ายครับ เห็นไหม นี่แผงนี่ คำหาโยกโยกเรียบร้อยครับเข้า ง่ายๆเท่านี้เอง ช่าง ที่ ทำน่ะอาจจะทำดีกว่านี้ อาจจะพิถีพิถันกว่านี้ คือเขาก็ต้องเอาค่าวิชาของเขาครับชอบทำให้มันเยอะไว้ก่อน นี่เสร็จแล้ว เราก็ ใส่น็อตตามเดิมครับนี่ตัวของมัน ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งตัวเดิม มันจะยาวกว่ากันอีกนิดครับมันไม่เท่ากันนะ ของ iPhone อะน็อตไม่เท่ากัน มันติดกล้องครับ ผมถ่ายไปด้วยทำไปด้วย แต่ถ้าเราทำเองดูหมุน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 ก็เสร็จแล้ว แต่คือเนี่ยผมวางกล้องไว้ข้างหน้าผมอะทำให้มือผมอะมันทำงานลำบาก เรียบร้อยครับ ส่วนมันต้องมีน็อตอีก2ตัวนะครับส่วนน็อตตัวเนี้ย ผมทำกระเด็นหายไปตรงไหนก็ไม่รู้ ทำไม่ระวังครับเพื่อนๆก็ระวังกันด้วยนะ หาไม่เจอ ตัวมันเล็กมากเดี๋ยวถ้าเจอผมจะเปิดใส่อีกทีหนึ่งเอาเป็นว่า2ตัวนี้ใส่สี่มันมี4ตัวนะครับตรงนี้ ตัวนี้ไม่มีอยู่แล้วมันน่าจะหาย ไม่เป็นไร มันแค่ตัวกดเฉยๆครับไม่มีปัญหาอะไรกับเครื่องหรอก โอเค เสร็จเรียบร้อย แล้วเราแค่เอาตัวนี้เข้ามาติดกับตรงนี้ แล้วก็ปิดจอเรียบร้อยครับ นี่ จอผมอะตอนแรกมันหักตรงนี้เลยมันไม่หักหรอกมันหลุดออกจากล็อกผมลองพยายามซ่อมมันเข้าไปแล้ว เนี่ยแผงไอ้พวกเนี่ยมันหลุดออกจากกันผมพยายามแล้วได้แค่นี้นะครับ เสร็จแล้ว ไอ้ตัวนี้ครับ เสียงก็อาจจะเสียงการ์ตูนแทรกเข้ามานะครับ ลูกดู นี่ครับ เห็นไหม เอามันกดเข้าที่เก่าเท่านั้นเอง เดี๋ยวผมกดให้ดู ง่ายๆครับ เอาอะไรดี นี่เอาไขควงปากแบนนะครับ กดเข้าไปเลย ถ้ามันตรงล็อกมันอ่ะ มันจะกดเข้าเลยครับ นี่ เห็นไหมได้ยินไหม ก๊อกก๊อกเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ มันเข้าแล้วนะ แต่ผมกดให้มันแน่นๆเฉยๆมือกดอีกทีหนึ่งเรียบร้อยเข้าแล้วครับ iPhone 6 ไม่มีตรงนี้นะครับ มีแค่ iPhone 5 5s เรียบร้อย แล้วเราก็ปิดประกอบเหมือนเดิมค่อยๆ ให้มันลงล็อก แต่ของผมอะล็อกมันอาจจะไม่ดีเหมือนของเครื่องเพื่อนๆแล้วนะครับ ที่แบบกดล็อกลงได้เลย เนี่ยฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าเกิดจากการที่แบตมันบวมแล้วมันดันออกมา ทำให้เหล็กมันหลุดอะไรสักอย่างหนึ่งอะฮะ ช่างมันครับไม่เป็นไร ผมพยายามแล้ว แต่ล็อกอื่นมันเข้าหมดแล้วนะครับ จะมีแค่ฝั่งนี้แหละครับ โอเค เสร็จแล้วก็เหมือนเดิม น็อตตูด 2 ตัว นี่ก็เป็นไขควงอีกปากหนึ่งครับ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับ